สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ channel ลองดูซี่ by Pacho channel ที่จะนำพาทุกคนไปสู่ความสนุกความฟินกับ Series และภาพยนตร์เกาหลีหลากหลายแนวที่ไม่ควรพลาด รวมไปถึงการอัปเดตแวดวง Series เรื่องใหม่ที่จะทำให้คุณไม่ตกเทรนด์ค่ะ วันนี้มาพบกับ Series เรื่องใหม่ประจำเดือนพฤษภาคมเป็นเรื่องที่สองกันค่ะสำหรับ Series เรื่องนี้ได้พระเอกหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงอย่างอีโดฮยอนมารับบทเป็นพระเอกของเรื่องด้วย ใครที่เป็นแฟนคลับของเขาคนนี้ไม่ควรพลาดนะคะ รับรองว่าเขาจะมาสร้างความประทับใจให้กับแฟน Series อย่างแน่นอน ว่าแต่จะเป็นเรื่องอะไรแนวไหนนั้นไปติดตามรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ Let's see Series เรื่องนี้มีชื่อว่า Youth of May แนวของเรื่องคือโรแมนติก ดราม่า ประวัติศาสตร์และวัยรุ่นค่ะ จากแนวของเรื่องนั้นน่าจะหนักอยู่พอสมควรเลยนะคะเนี่ย ก่อนอื่นเราไปฟังเรื่องย่อกันก่อนนะคะ เรื่องมีอยู่ว่าท่ามกลางเหตุการณ์เรียกร้องประชาธิปไตยในกวางจูที่ประเทศเกาหลี ที่เรียกว่ากวางจู Uprising ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อเดือนพฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ มีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่โชคชะตาได้นำพาพวกเขาให้มาพบเจอกัน และเกิดเป็นเรื่องราวช่วงหนึ่งในชีวิตของพวกเขาจนยากที่จะลืมเลือน พระเอกเป็นนักศึกษาคณะแพทยศาสตร์ของมหาวิทยาลัยแห่งชาติโซลได้มาพบรักกับนางเอก เธอเป็นนางพยาบาลสาวที่แอบปลอมตัวเป็นผู้หญิงอีกคน มานัดเดทแทนด้วยเหตุผลบางอย่าง โดยความเป็นจริงแล้วหญิงสาวที่ต้องมานัดเดทกับพระเอกนั่นก็คือเพื่อนสนิทของเธอ จากการที่ทั้งสองคนได้มาพบกันทำให้ความรักของทั้งคู่เป็นไปในทางที่ดี และดูเหมือนว่าจะไม่มีปัญหาใดๆเกิดขึ้น แต่สุดท้ายเมื่อความจริงทั้งหมดถูกเปิดเผยว่าคนที่พระเอกต้องมานัดเดทด้วยตั้งแต่แรกไม่ใช่นางเอก แต่เป็นหญิงสาวอีกคนจะเกิดอะไรขึ้น และผลกระทบจากการกระทำของนางเอกและเพื่อนสนิทของเธอจะส่งผลให้นางเอกต้องเผชิญกับโชคชะตากรรมต่อจากนี้อย่างไร และเรื่องราวความรักอันแสนอลเวงนี้ที่เกิดท่ามกลางเหตุการณ์ร้ายแรงทางการเมืองจะจบลงแบบไหน ไปติดตามรับชมกันได้ใน Series เลยค่ะ สำหรับนักแสดงนำของ Series เรื่องนี้นะคะ คนที่หนึ่งค่ะ อีโดฮยอน รับบทพระเอกของเรื่อง นักศึกษาคณะแพทยศาสตร์ของมหาวิทยาลัยแห่งชาติโซล ที่สามารถสอบเข้าเรียนได้ด้วยคะแนนระดับท็อป เขาพบรักกับนางเอกหลังจากที่ได้มานัดเดทด้วยกัน โดยที่เขาไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วนางเอกนั้นไม่ใช่หญิงสาวตัวจริงที่เขาต้องมานัดเดทด้วยตั้งแต่แรก ผลงานที่ผ่านมาของเขาคือ Series เรื่อง Beyond Evil ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เพิ่งจบไปหมาดๆนี้เอง ผลงาน Series เรื่องล่าสุด เขาเป็นนักแสดงรับเชิญรับบทเป็นอีดงชิกในช่วงวัยรุ่น ซึ่งเขาจะออกมาในช่วง อี พี หนึ่ง สอง ห้า และ สิบเอ็ด ร่วมแสดงกับพระเอกรุ่นพี่ถึงสองคนด้วยกันคือ ชินฮากยุน และยอจินกูค่ะ เป็น Series ที่เข้มข้นจัดหนักจัดเต็มเรื่องหนึ่งเลยทีเดียว สำหรับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวป้าแปะคลิปแนะนำ Series เรื่องนี้ไว้ให้ด้านบนนะคะ สามารถกดเข้าไปรับชมกันได้เลยค่ะ คนที่สองค่ะโคมินชี รับบทนางเอกของเรื่อง พยาบาลสาวนักสู้ชีวิตที่มานัดเดทกับพระเอกแทนเพื่อนสนิทของเธอด้วยเหตุผลบางอย่าง หลังจากนั้นเธอและพระเอกได้รักกัน โดยที่พระเอกยังไม่รู้ความจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้ ผลงานที่ผ่านมาของเธอคือ Series เรื่อง Love Alarm แอป Love เตือนรักซีซั่นสองในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผลงาน Series เรื่องล่าสุด เธอเป็นหนึ่งในนักแสดงสมทบของเรื่อง รับบทเป็นลูกพี่ลูกน้องของนางเอก ร่วมแสดงกับพระเอกหนุ่มหน้าใหม่สองคนที่กำลังมาแรงสุดๆอย่างซงคังและชองการัม ร่วมด้วยนางเอกสาวคิมโซฮยอน เป็นเรื่องราวความรักสามเศร้าของคนวัยหนุ่มสาว ที่เกิดขึ้นจากแอปพลิเคชันในมือถือ ใครที่อยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวป้าแปะคลิปแนะนำ Series ไว้ให้ด้านบนนะคะ สามารถกดเข้าไปรับชมกันได้เลยค่ะ คนที่สามนะคะ คึมแซลก รับบทเพื่อนสนิทของนางเอก ถึงแม้ว่าเธอจะมาจากครอบครัวที่ร่ำรวย แต่เธอเลือกที่จะเป็นบุคคลแนวหน้า เพื่อเรียกร้องความยุติธรรมให้กับสังคม เธอเป็นหญิงสาวตัวจริงที่ต้องไปนัดเดทกับพระเอก แต่มีเหตุผลบางอย่างที่ทำให้เธอต้องสลับตัวกับนางเอก ในการไปนัดเดทกับพระเอกแทน ผลงานที่ผ่านมาของเธอคือ Series เรื่องโชซอนเอ็กโซซิสในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผลงาน Series เรื่องล่าสุด เธอเป็นหนึ่งในนักแสดงสมทบของเรื่อง ร่วมแสดงกับนักแสดงรุ่นพี่คัมอูซอง พระเอกหนุ่มชางดงยุน และพักซองฮุน เป็น Series ย้อนยุคประวัติศาสตร์เรื่องหนึ่งที่ถูกระงับการออนแอร์ เนื่องจากปัญหาการบิดเบือนข้อเท็จจริงในเนื้อเรื่อง เป็น Series ที่สนุกอีกเรื่องหนึ่ง ป้าเสียดายมากค่ะ ใครที่อยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวป้าแปะคลิปแนะนำ Series เรื่องนี้ไว้ให้ด้านบน สามารถกดเข้าไปรับชมกันได้เลยค่ะ คนที่สี่ค่ะ อีซังอี รับบทพี่ชายเพื่อนสนิทของนางเอก ผลงานที่ผ่านมาของเขาคือ Series เรื่อง Once Again ในปี สองพันยี่สิบ ผลงาน Series เรื่องล่าสุด เขาเป็นหนึ่งในทีมนักแสดงสมทบของเรื่อง ร่วมแสดงกับนักแสดงรุ่นใหญ่มากฝีมือหลายท่านอาทิ ชอนโฮจิน ชาฮวายอน อีจองอึน โอแดฮวาน นักแสดงสาวอีมินจอง และนักแสดงหนุ่มอีซังยอบ เป็น Series ชุดตอนยาวเกี่ยวกับครอบครัวตระกูลซงที่อาศัยอยู่ในตลาดยงจูค่ะ Series เรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่หยิบยกเหตุการณ์สำคัญในอดีตอย่างกวางจูอัพไลซิ่ง การเรียกร้องประชาธิปไตยในกวางจูช่วงฤดูใบไม้ผลิเดือนพฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญของการเปลี่ยนถ่ายอำนาจเผด็จการสู่ประชาธิปไตยที่แท้จริง โดยถูกนำเอามาใช้เป็นฉากหลังเรื่องราวความรักโรแมนติกของคนวัยหนุ่มสาวในช่วงนั้น ที่จะต้องยืนหยัดต่อสู้เพื่อความยุติธรรมในสังคม จนนำไปสู่ความรุนแรงและกลายเป็นสถานการณ์นองเลือดในที่สุด ถึงแม้ว่าเหตุการณ์ในครั้งนั้นจะจบลง แต่กว่าที่เกาหลีใต้จะเปลี่ยนผ่านสู่ระบอบประชาธิปไตยโดยแท้จริงยังต้องใช้เวลาอีกยาวนาน ถือว่าเป็นเรื่องที่มาได้จังหวะพอดีกับเหตุการณ์ทางการเมืองของประเทศไทยในขณะนี้เลยค่ะ และยังรวมไปถึงเหตุการณ์การนองเลือดในอดีตเหมือนๆกันคือพฤษภาธมิฬในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบสอง อีกด้วย มันดูเหมือนว่าเป็นเรื่องที่ไกลตัวเรา แต่ความเป็นจริงนั้นไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวเลย มันเป็นสิ่งที่ประชาชนทุกคนควรยืนหยัดเรียกร้องในสิทธิเสรีภาพของตัวเราเอง ในการที่จะผลักดันประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้าได้ในแบบวิถีของประชาธิปไตยค่ะ ยิ่งพูดยิ่งอิน อะไรที่ไม่ถูกไม่ควรเรามีสิทธิ์เรียกร้อง และตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลได้ค่ะ นอกจากฉากหลังของเรื่องราวทั้งหมดจะเข้มข้นขนาดนี้แล้ว โครงเรื่องหลักนั้นก็ไม่แผ่วเลยเช่นกัน แถมได้พระเอกหนุ่มหน้าใหม่อีโดฮยอนที่กำลังฮอตสุดๆมารับบทนำของเรื่องด้วย ทำให้ความน่าดูนั้นทวีคูณขึ้นไปอีกค่ะ ใครที่เป็นแฟนคลับของหนุ่มคนนี้ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะคะ แล้วเราจะต้องมาลุ้นกันต่อว่า Series เรื่องนี้จะมีปัญหาอะไรตามมาหลังจากที่ออนแอร์ไปแล้วหรือไม่ ทุกวันนี้เวลาดูซีรี่ย์เกาหลีนะคะ ต้องรอลุ้นไปด้วยว่าจะได้ออนแอร์จนจบเรื่องไหม เพราะประเด็นดราม่าต่างๆเยอะพอสมควร ยิ่งอ้างอิงมาจากเหตุการณ์จริงในประวัติศาสตร์ช่วงหนึ่งของเกาหลีแล้ว ทางทีมงานต้องทำการบ้านหนักขึ้น เพื่อไม่ให้บิดเบือนกระทบต่อสิ่งใดๆเลย ป้าขอเป็นกำลังใจให้ทีมผู้สร้าง Series ด้วยนะคะ ความรักแสนอลเวงที่เกิดขึ้นภายใต้เหตุการณ์นองเลือดครั้งสำคัญในหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์เกาหลีนี้จะจบลงแบบใด ไปติดตามรับชมกันได้ทุกวันจันทร์และอังคาร ทางช่อง เค บี เอส ทู On Air อี พี หนึ่ง ในวันที่ สาม พฤษภาคมที่ผ่านมานี้เอง มีทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ อี พี อี พี ละ สามสิบห้า นาที On Air สี่ อี พี ต่อสัปดาห์ ต่อจากเรื่อง River Where the Moon Lies และสามารถรับชมย้อนหลังได้ทางแอปพลิเคชัน Viu ค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของ อี พี นี้แล้วนะคะ ถ้าดู Series จบแล้วไม่รู้จะดูเรื่องไหนต่อ อย่าลืม Channel ลองดูซี่ by ป้าโฉนะคะ คัดสรร Series ดีๆส่งถึงมือคุณ และอัปเดตซีรี่ย์เกาหลีใหม่ๆให้ทุกคนไม่ตกเทรนด์ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่ง กรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชม การกดติดตามและคอมเมนต์นะคะ สำหรับใครที่มีข้อมูลเกี่ยวกับ Series อยากจะแชร์อยากจะบอกต่อมาเม้นคุยกันกับป้าใต้ล่างได้เลยค่ะ วันนี้ป้าขอลาไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ